คือ 13.15 เรียนผู้ว่ามาเปิดนะครับ ก็จะมีกล่าวรายงาน แล้วอยากได้ความคิดเห็นของแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขียนรวมกัน แล้วก็ได้ ให้พี่โกเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าที่เราสัมมนาไมซ์วันนี้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานมีแผนงานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ วันนี้ยังไม่ทั่วถึงเลย อยากได้ตัวนี้ให้ครบครับ จะได้เป็นข้อเสนอใหญ่ที่เราได้จากการประชุมช่วงเช้า เสร็จแล้วก็ผู้ว่าได้รับทราบได้กล่าวเปิดชมนิทรรศการ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นการประชุมประจำปีของบริษัท KKMM ขอนแก่น Mice Management นะครับ ผมรบกวนเวลาอีกนิดเดียวครับ อาจจะสักท่านละ1 นาที เพราะว่าเป็นหน่วยงานหลักหมดเลยครับ ช่วยแจ้งข้อเสนอแล้วก็งานที่จะทำปีหน้า เอาอย่างกระชับเลยนะครับ จะได้ไปทานข้าว ก็เรียงจาก ท่านพาณิชย์จังหวัดก่อนเลยครับ อย่างน้อยๆให้เห็นภาพว่าปีหน้าเราจะเตรียมอะไรกัน อย่างที่ CDC เขาเขียนมาปักหมุดมีนาปั๊บเขาบอกเลยว่าช่วงไหนจะต้องทำอะไรบ้าง บางงานเราอาจจะไหลไปรวมกันในช่วงเวลาเดียวกันได้นะครับ บางงานอาจจะมีธีมหนึ่งแต่ว่าจัดอีกหลายงานในช่วงเดียวกัน นักท่องเที่ยวเขาอยากได้แบบนี้คือมาแล้วได้หลายงานครับ เรียนเชิญครับ
ครับสำหรับพาณิชย์ปีที่แล้วเราจุดประกายเรื่องงานผ้าทอ ปีนี้เราได้นะฮะปีงบประมาณ64เนี่ยเป็นงบของกระทรวง ก็ จริงๆแล้วในฐานะคนคนหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นมานานนะฮะ ก็พยายามที่จะคิดเหมือนที่ตอนนี้หลายๆภาคส่วนที่จะพยายามมา เพราะว่าเหมือนสมัยหนึ่งตอนที่เป็นผู้ช่วยก็เราเคยไปจัดงานที่หาดใหญ่ ตรงนั้นหัวใจหลักที่ผมคิดเลยอยากจะนำผ้าของขอนแก่นไปโชว์คือเป็นลักษณะงานเหมือนกับ ไปโชว์ความเป็นขอนแก่น ซึ่งก็ จำได้วันนั้นหลังจากที่จบงานก็โดนปฏิวัติพอดี ก็เป็นความตั้งใจครับเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจณวันนี้เองยอมรับว่า product ของขอนแก่นเนี่ย ในความหลากหลายก็ยังคิดอยู่ว่า เรา ตัวเด่นก็คือเรื่องผ้าก็เรื่องของผ้าไป แต่ product ที่ผมคิดอยู่ในใจและพยายามที่จะรวบรวมว่าเรามีเยอะสักกี่มากน้อยน่าจะจัดเป็นแฟร์ใหญ่ได้ก็สินค้า innovation ขอนแก่นมีเยอะมากฮะทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ พวกตระกูลจิ้งหรีดก็ถือว่าเป็น innovation ซึ่งมีผู้ประกอบการอีกหลายกลุ่มคือจัดเฉพาะแฟร์พวกนี้ คือการจัดเฉพาะ ชี้เนี่ยชี้เฉพาะจุดไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะสร้างการตื่นตัวมากกว่าไอ้แบบจิปาถะมันไม่มีจุดเด่นแต่ว่าแน่นอนนะงานผ้าเราก็มีปี 64ก็คือตั้งแต่ตุลาแต่กังวลอย่างเดียวต้องยอมรับว่า กลัว จะมีปัญหาเดี๋ยวนี้ระบบการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเป็นอะไรที่ทำให้แผนงานบางทีเราสะดุด ส่วนงานไหมในส่วนปีนี้เองก็ของจังหวัดได้เฉพาะงานไหมฮะ ก็จริงๆก็ยังไม่รู้ว่าในส่วนของพช.ก็จะได้ไหมถ้าไม่ได้กำลังจะคิดว่าเราจะทำยังไงที่งานให้มันออกคือมีความตั้งใจแม้แต่งานไหม อยากจะบอกว่าไหมโดมแอร์เนี่ย ก็ผมนี่แหละเป็นคนที่เริ่มมา kick off ในปี 56 ตอนนั้นย้ายมาจากสกลในฐานะผู้ช่วย แล้วเผอิญเคยทำงานจัดงาน 3 ประเทศ 8 จังหวัดที่สกล ก็กลับมาท่านพาณิชย์บอกว่าเอ้ยเคยทำงานแฟร์แล้วที่เรามีระหว่างประเทศด้วยก็เอามา kick off แต่พอมาปีแรกที่นี่กลับหลุด <laughs> คือตอนนี้ระบบงบประมาณมันมีปัญหา แต่ก็ พยายามคือโดยส่วนตัวก็พยายามที่จะมองเฉพาะทางเพื่อที่จะสร้างจุดเด่น เหมือนผ้าเนี่ยก็ถ้าจริงๆ ถ้าเราไม่เจอปัญหาระบบจัดซื้อจัดจ้างนี้ผมคิดว่าสามารถต่อยอดได้ดอดเพราะว่ากรมรับคือกระทรวงเห็นด้วยนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งก็มานั่งคิดกันเพื่อที่จะนอกเหนือจากงานแฟร์ขายทั่วไป มันน่าจะเหมือนกับเป็นเมืองแฟชั่นของผ้าเลยอะไรประมาณนี้ก็คิดอยู่นะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ของพาณิชย์จังหวัดนะครับ ที่จับใจความได้ก็คือมีงานผ้าไหมผ้าทอนะครับแล้วก็จะสร้างงานเกี่ยวกับอินโนเวชันนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเราตั้งรับก็คือเวลามีปัญหามะม่วงเราค่อยมาขายมะม่วงแต่จริงๆเรารู้แล้วว่ามะม่วงมันออกเดือนไหนก็อาจจะได้วางแผนเรื่องเกี่ยวกับสินค้าเกษตรไปด้วยก็อย่างต่ำ 3-4 งานนะครับที่น่าจะอยู่ในแผนอาจจะจับคู่แล้วก็อยู่ในช่วงเทศกาลเดียวกันที่เราจัดได้ขออนุญาตชำเลืองดูนาฬิกาไปด้วยนะครับแต่ว่าเชิญท่านถัดไปเลยครับคุณจักริดครับ เลยนะ เดี๋ยวเอาทุกคนเลย
ครับสวัสดีครับ
นาทีเดียวนะครับพี่
ครับก็
ข้างหลังมีนาฬิกาไม่ต้องห่วง
โอเค
เพราะเราห่วงก๋วยเตี๋ยว
ครับก็จะเป็นการเรื่องสร้างศักยภาพในการเป็น MICE City นะครับเพราะว่าเราเป็น MICE City มาตั้งแต่ปี 56 นะครับ ตอนนี้มีการประเมิน TMVS และก็มี AMVS ด้วยนะครับ สถานที่ผมคิดว่าคงมีเริ่มมีหลาย ๆ ที่เข้ามาร่วมประเมินนะครับจากนี้ไปเราคงจะต้องสร้างศักยภาพตรงนี้ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในความเป็น MICE City ของเรานะครับ มาแล้วไปที่ไหนหลาย ๆ ท่านพูดแล้วนะครับคงจะต้องมีโปรแกรมในการนำเที่ยวนะครับหลังจากที่ประชุมเสร็จ หลังจากมีการประชุมไปเรียบร้อยเมื่อกี้คุณหนูก็พูดถึงเรื่อง Creative Tour อันนี้ผมคิดว่ามีความจำเป็นเรามี segment หลาย ๆ ตัวในการที่จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชุมชน เรื่อง ศึกษาแหล่งศึกษาเรียนรู้เรื่องการเกษตรนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้เราคงจะต้องมา ทำแบ่งกลุ่มให้ชัดเจนและเส้นทางที่มีความชัดเจนมากขึ้นและเป็นรูปธรรมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตอนบ่ายขออนุญาตให้เฮียโกเป็นตัวแทนพวกเรานะครับได้กล่าวรายงานผู้ว่าเรื่องที่คุยทั้งหมดนี้เลยครับเรียนเชิญต่อเลยฮะ ท่านอบจครับ ท่านวิรัตครับผอ.กองส่วนงานช่างเรียนเชิญครับอบจ.แผนงานเยอะมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ จากอบจนะครับวิรัตนาคชมผู้อำนวยการสำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็อยากจะนำเสนอเพื่อจะเข้ากับ หัวข้อเรื่องของ MICE City นะครับตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำลังเป็น คณะทำงานนะครับโดยที่ผู้ว่าเนี่ยแต่งตั้งให้ท่านพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ผู้นายกอบจ เป็นผู้อำนวยการ ขอนแก่นเจโอพาร์คนะครับก็คืออุทยานธรณีขอนแก่นซึ่ง เรามีความโดดเด่นของอุทยานธรณีขอนแก่นก็คือมีไดโนเสาร์5สายพันธุ์แรกของโลกนะครับ เป็นจุดขายที่สำคัญนะครับโดยถ้าจะพูดถึงในเรื่องของไดโนเสาร์เนี่ย ที่นี่มีความสำคัญ ที่สุดนะครับ เสร็จแล้ว นะครับการขับเคลื่อนตรงนี้เพื่อจะยกระดับให้เป็น Geopark ระดับประเทศนะครับเราได้ผ่านการประเมินแล้วนะครับที่จะประกาศรับรอง เป็นระดับประเทศก็คือประมาณปลายปีนี้น่าจะพฤศจิกานะครับน่าจะได้รับการประกาศให้เป็นระดับประเทศแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะ ใช้เวลาขับเคลื่อนแล้วก็สมัครเพื่อจะเป็นให้ เป็นการรับรองจาก Global Geopark ก็คือ UNESCO รับรองเรานะครับถ้าหากได้การรับรองน่าจะอยู่ประมาณปี 66 นะครับถ้าผ่านการรับรองแล้วเนี่ยนะครับการท่องเที่ยว ในเรื่องของไดโนเสาร์มันจะเชื่อมโยงกับวิถีชุมชน แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสถานที่สำคัญ สินค้าที่สำคัญในพื้นที่นั้นนะครับตอนนี้เราประกาศเป็นพื้นที่อยู่2อำเภอก็คือเวียงเก่ากับภูเวียง นะครับถ้าหาก ประกาศเป็นผลสำเร็จ2อำเภอนี้จะขยายวงออกไปอีกหลายอำเภอที่เกี่ยวข้องกันที่มีความสำคัญทางด้าน อุทยานธรณี นะครับก็อย่างเช่น ภูผาม่านชุมแพ เขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็หนองนาคำมันจาคีรี นะครับที่อำเภอเมือง อันนี้ก็จะขยายวงออกไปซึ่ง อำเภอเหล่านี้แม้กระทั่ง ทั้งจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะได้รับอานิสงส์ของการ ได้รับการประกาศจาก Global Geopark นะครับในเบื้องต้นเพื่อจะกระชับเวลาก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ ก็ต่อไปจะเป็นแหล่งจุดหมายระดับโลกนะครับ Geo Park ภูเวียงเวียงเก่านะครับ ก็ คิดว่าหลังจากที่ได้รับรองแล้วกิจกรรมที่ติดตามมา น่าจะเป็นทั้งส่งเสริมท่องเที่ยวส่งเสริมชุมชน แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีกลุ่ม Global Geo Park Network ก็มีโอกาสที่เราจะได้จัด convention และก็แสดงสินค้าระดับใหญ่ๆ ในอนาคตนะครับ ก็อบจแล้วอยากเรียนเชิญเทศบาลครับ แล้วฝั่งเอกชนเดี๋ยวขอ หอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับ ผมเห็นชื่ออวานี่กับเซนทรัลก็ จบหมดนี้ไปทานข้าวได้ฮะต้องขอความร่วมมือเทศบาลครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ในส่วนของเทศบาลนะคะ ดิฉันก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้สังเกตการณ์นะคะ จากกองวิชาการเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ก็คือในส่วนของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่วันนี้พูดอะไรมากไม่ได้ ก็คือแต่สิ่งที่จะยืนยันกับทางคณะทำงานวันนี้ก็คือ การมีส่วนร่วมและการสนับสนุนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ในส่วนของการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จากภาคเอกชนหอการค้านะฮะ นี่เรียนเชิญ เทศบาลเป็นทั้ง ตัว content นะครับจัดประชุมสัมมนาจัดกันเองก็เยอะแล้วก็เป็นหน่วย support ก็คือเรื่องความพร้อมการต้อนรับสนับสนุนหรือที่อาจารย์ส้มบอกว่าต้องมี City Package มาถึงปั๊บเราจะช่วยเราจะให้อะไรได้บ้างนะฮะก็เชิญครับภาคเอกชนหอการค้าสภาอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับจริงๆก็เรียกว่า
ใครจะพูด
เราร่วมกันทำงานนะครับ คงไม่ได้เป็นโปรเจกต์ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นโปรเจกต์ของเมืองด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ MICE เนี่ยเราตอนนี้เราก็แตกมาเนี่ยมีศรีจันทร์สร้างสรรค์ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกิจกรรม MICE ต่างๆเมื่อวานคุณกติกได้แจ้งมาว่ามีเรื่อง TCEB อยากทำเรื่องMICE Branding ผมคุยกับ TCDC ทำ City Branding ผมว่าวันนี้อยากจะชวนจริงๆฮะเพราะอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นโครงใหญ่ของเรา แล้วเนี้ยมันสามารถไปใช้ทั้ง MICE ได้ทั้ง Creativity ได้ทั้งท่องเที่ยวก็ได้ ก็เคยคุยกับพี่เอทททด้วยเหมือนกัน ผมว่าวันนี้เป็นการดีเลยครับ จะขอชวนอปจ ชวนเทศบาลนะครับ8องค์กรเศรษฐกิจ แล้วก็ ภาคเอกชนต่างๆฮะคายส์อาวานีนะครับเซ็นทรัลนะครับมาช่วยกันตรงนี้ครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเรื่อง City Branding เนี่ย
กิจกรรมทั้งปี
นะครับมันทำได้ทั้งปี แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยปัญหาคือว่ามันเกิดมาจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเกิดจากคนใดคนหนึ่งไม่ได้ ต้องเกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือกันตั้งแต่stage แรกทุกคน แล้วต้องเป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง อันนี้เป็นของขอนแก่นเป็น asset ของขอนแก่นนะครับแล้วก็จะใช้ไปได้ในอนาคต ถ้าเรามีbrand book ที่ดีเนี่ยแค่สีเนี่ยมันก็มีพลังแล้วครับ ไม่ว่าหน่วยงานไหนจะไปเอาสีนี้ไปนะครับแล้วก็ประกบกับโลโก้ตัวเองมันสามารถ collaborate กันได้นะครับถ้ายกลักษณะก็อาจจะคล้ายๆกับคูมามงนะครับของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพอแบรนด์มีแบรนด์ตัวนี้เข้าไปเนี่ย value มันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย แล้วผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เดินได้
เป็น เครื่องมือที่สำคัญ
ขอแตะพี่เข็มนิดนึงครับ อันนี้ขอพูดแทนท่านประธานกิตติมศักดิ์ครับ พี่เข็มทำเรื่องผ้ามัดหมี่นะครับ น่าจะตรงกับท่านพี่เจตนะครับที่มอง แต่พี่เข็มบอกว่าเราต้องมีshowcase เราต้องมีศูนย์ ที่จะ showcase เรื่องผ้านะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นด้านนอกก็ได้ ศูนย์โอท็อปนะครับ หรือว่าที่สนามบินอันใหม่ที่กำลังจะเปิดขึ้นนะครับ ถ้าเรามีshowcase ของผ้า ไม่ใช่ผ้าไปวางแขวนเฉยๆ แต่มันต้องมีบรรยากาศ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น showcase ที่ดีนะครับของเครื่องผ้ามัดหมี่ก็คงมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
2 เรื่องครับ ขอบคุณครับ
หอการค้านะครับก็จะมีเรื่องพยายามรวบรวมให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีในการสื่อสารแล้วก็โปรโมทเมืองนะครับแล้วก็กิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการค้าผู้ประกอบการตลอดทั้งปีนะครับก็โดยเฉพาะสาขาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ทางสภาอุตสาหกรรมครับเรียนเชิญครับ
ครับผมธีรศักดิ์นะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับในโครงการของปีหน้าเราก็จะมี อีสานอุตสาหกรรมแฟร์นะครับในช่วงเดือนกุมภา ตอนนี้เราก็กำลังพิจารณาระหว่างใครกับศูนย์กาญจนารบกวนด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ ในส่วนของปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของ โครงการอบรมสัมมนาที่ใช้กับทาง ที่จะเข้ามาดำเนินการในจังหวัดขอนแก่นจากส่วนกลางก็จะมีของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับอาจจะมีจัดอีกประมาณสัก2งานนะครับในส่วนของ โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะใช้ ทุนของสสปนนะครับตอนนี้คุณเทพวรรณที่เป็นรองประธานฝ่าย ด้านไม้เนี่ยกำลังจะเข้าพิจารณากับทางกรรมการว่าจะมีโครงการอะไรที่จะของงบประมาณสนับสนุนได้บ้างนะครับเท่านี้ครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะมีรบกวนอาจจะมีท่านปรีชามาพูดเรื่องอุตสาหกรรมอีกนิดหน่อยครับผม
เพิ่มเติม ได้เรียนเชิญครับ
ครับ
กลัวเขาไม่เชิญ ก็เลยขอคุณหนึ่งว่าเดี๋ยวพูดต่อนิดนึง จริงๆ ขอนแก่นมันโดดเด่นขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยนะครับ หลายท่านพูดถึงเรื่องครีเอทีฟหลายท่านพูดเรื่องอินโนเวชันนะครับ อันนี้คนที่ลงไปทำจริงเนี่ยผมได้รวบรวมเงินจากกรรมการหอการค้า 10 ท่าน กรรมการสภาอุตสาหกรรม 10 ท่านนะครับ เป็นกองทุนภาคเอกชนตอนนั้นนะแล้วก็ไปร่วมทุนกับบริษัทชื่อ R2M Solution ซึ่งเป็นรางวัลชนะเลิศในเรื่องของงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แก้ปัญหาอัลไซเมอร์ช่วยให้นอนหลับสำหรับคนที่มีปัญหาการนอนนอนไม่หลับนอนหลับตื่นเช้าเกินไปอะไรพวกนี้นะครับ ตื่นกลางดึก งานวิจัยเชื่อไหมฮะเรามีทุนอีกเยอะแยะไปหมด มหาวิทยาลัยมีเงินร่วมทุน คนก็ไม่รู้ไม่มีใครกล้า ไปขอขอก็ไม่ได้ ผมก็ลองลองหมดเลย เป็นคนลองนะครับ เราก็ได้ Research Gap Fund มานะครับ เป็นเรื่องที่ใช้เวลา 4 ปีกว่าแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าธุรกิจมันยากขนาดนี้เลยเหรอผมบอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยมาเป็นกรรมการกับบริษัทเราไหม ผมก็ไปชวนมหาวิทยาลัยร่วมทุน มหาวิทยาลัยก็โอเค ร่วมทุน1ใน 3ของบริษัทที่ตั้งใหม่ชื่อบริษัทขอนแก่นไบโอเทค ตั้งเมื่อปีที่แล้วแต่มหาลัยจ่ายเงินปีนี้ เราไม่ว่ากันนี่คือขั้นตอนของราชการนะครับ กระบวนการต่างๆ พอร่วมทุนเสร็จ ผมขอให้มหาวิทยาลัยเป็นกรรมการ มหาวิทยาลัยบอกว่าเป็นกรรมการไม่ได้เป็นข้าราชการนะในที่สุดมหาลัยก็อยากรู้โน่นอยากรู้นี่ เชิญเราไปอธิบายทุกเดือนเลย ผมก็บอกว่าถ้าอยากรู้ทุกเดือนเราไม่นั่งกินข้าวด้วยกันทุกเดือนเพราะกรรมการบริษัทกินข้าวด้วยกันทุกเดือน กินข้าวแล้วควักตังค์ตัวเองด้วยนะครับ ทุกคนไม่มีเบี้ยเลี้ยง วิธีการทำธุรกิจเนี่ยผมบอกท่านรองอธิการบดี ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ดรธิดารัตน์นะครับขออนุญาตอ้างถึงชื่อท่าน ท่านดูแลเรื่องนวัตกรรมกับเรื่องเสริมสร้างผู้ประกอบการนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้งานวิจัยในมหาลัยอยู่บนหิ้งนี่สวยๆเยอะแยะเลยเราอยากแต่งงานด้วยเยอะไปหมดเลยนะเยอะแต่ขอไม่ได้ทำยังไงจะขอได้ อาจารย์ไลน์กันเมื่อคืนก็ถามว่าเป็นยังไงผมก็บอกเอามาเลยเอามาเลยผมอยากได้เยอะมากเลย
ครับ
อยากได้และอยากเอามาลอง
งั้นเดี๋ยวเราชวนกันจัด
ใช่แล้วตอนนี้ท่านเป็นกรรมการบริษัทนะครับ
ก็ครับ ครับ
แล้วก็ท่านให้คณะบดีของคณะหนึ่งมาเป็นผู้แทนของท่านตลอดเวลา
ครับ
ตอนนี้เราทำให้เราบอกว่าถ้าจะมีงานแบบที่ Design Week มีงานแบบ Industrial Fair มีงานแบบที่
ครับ
ย่านเศรษฐกิจแบบนี้นะครับศรีจันทร์สร้างสรรค์
ครับ
เราเอาสตาร์ทอัพเราเอากลุ่มเนี้ยจิ้งหรีดผลิตโน่นผลิตนี่มีเยอะแยะนะครับ จริงๆเอามาช่วยกัน แล้วก็มาเปิดเราบอกว่าเราจะเอาตึกแถวออกมาสร้าง
ฮะ ฮะ
บรรยากาศให้มันเกิดการค้าการขาย
ครับ
ก็จะเป็นคนหนึ่งซึ่งจะร่วมกับทางหอการค้าและสภาอุตสาหกรรม
ก็เดี๋ยวช่วยกันสร้างงาน
นะครับช่วยกันสร้างงานแล้วก็สร้างเรื่องใหม่ๆ
นะครับ ครับ
กับขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นจริงๆ
ครับ
มันเกิดได้เป็น MICE City เพราะมหาวิทยาลัยแท้ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราข้ามตัวนี้ไม่ได้
ครับ
เราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยจบแค่นี้ครับ
ฮะ ครับขอบคุณมากครับก็เชื่อมโยงนะครับเรื่องธุรกิจนวัตกรรมรายแรกอุปสรรคเยอะที่สุดแต่เคล็ดลับการทำงานก็จะอยู่กับรายแรกเนี่ยครับว่าฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างไร สถานประชุมขนาดใหญ่มีอวานี่กับ เซ็นทรัล อยู่ยังอยู่ไหมฮะสะดวกไหมครับ มีอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงไหมฮะ
ก็พร้อมน้อมรับนะคะนโยบายนะคะทุกหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจากโรงแรมอาวานีขอนแก่นนะคะก็โรงแรมก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะเพื่อเช่นกันค่ะเพื่อรองรับทุกท่านที่มาร่วมงานประชุมนะคะแล้วก็หากมีกิจกรรมใดๆก็สามารถแจ้งทางโรงแรมยินดีค่ะร่วมสนับสนุนค่ะ
ก็เพื่อยืนยันว่าขอนแก่นมีสถานประกอบการสถานที่ที่ได้มาตรฐานพร้อมถึงระดับอาเซียนนะครับ ก็เป็นข้อเสนอที่เรารวบรวมสำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านมากเราพักเที่ยงทานอาหารเที่ยงแล้วขอความกรุณากลับมา เร็วๆเป๊ะเลยนะครับ 13:00 ขอบคุณครับ